คำว่ากระตุ้นเนี่ย มันไม่ใช่รักษาเศรษฐกิจนะครับ คำว่ากระตุ้นมันไม่ใช่แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจที่ยั่งยืน
อืม
คนมันจะตายจำเป็นที่จะต้องกระตุ้น ผมเห็นด้วย แต่การกระตุ้น คุณลองคิดดูคนหัวใจจะหยุดเต้นคุณก็กระตุ้น แต่คุณกระตุ้นซ้ำซากคุณไม่รักษาที่โครงสร้างคุณไม่รักษาที่ตัวสาเหตุ
อืม
มีปัญหานิดหน่อยกูกระตุ้นลูกเดียวกูแล้วกูก็รอไว้คอยกระตุ้นต่อไปเรื่อยๆ
อืม
ผมว่าอันนี้ประเทศไทยมันจะแย่และชาวบ้านเนี่ยไม่เข้าใจ
อืม
พอเศรษฐกิจซบเซาเศรษฐกิจเริ่มฝืดเคืองหรือขายไม่ได้มีปัญหาเศรษฐกิจ ก็รัฐบาลทำไมไม่กระตุ้น คุณจะได้ยินคำนี้เยอะเหมือนกัน
อืม
สื่อมวลชนก็จะกระตุ้นเศรษฐกิจท่าเดียว
อืม
เข้าใจว่าการกระตุ้น คือการแก้ปัญหาซึ่งมันไม่ใช่
อืม
การกระตุ้นเป็นเรื่องของการชั่วครั้งชั่วคราว อย่างเช่นสมัยคุณอภิสิทธิ์กับคุณกรณ์จาติกวณิช
ค่ะ
ตอนนั้นมันมีปัญหาแฮมเบอร์เกอร์มันซบเซา สมัยลุงตู่มันมีปัญหาเรื่องโควิด -19 ร้านรวงปิดหมดคนไม่ยอมผลิตไม่ยอมออกมาทำงาน
อืม
อ่ะแจกเงิน คนละครึ่งมันจะได้ออกมาจับจ่ายใช้สอยมันเป็นเรื่องของการชั่วครั้งชั่วคราว แต่อย่าติดใจ อะไรอะไรก็คนละครึ่งอะไรอะไรก็แจกเงิน คุณสมจิตผมหยุดตรงนี้ก่อนว่าคุณเห็นด้วยกับผมมาว่าตอนนี้มันจะกลายเป็นโลกที่ติดและนักการเมืองก็จะติดไปด้วย
ค่ะ อืมคือเห็นด้วยกับอาจารย์เลยค่ะว่าจริงๆมันควรจะเป็นเรื่องที่ชั่วครั้งชั่วคราวแต่บังเอิญตอนนี้มันชั่วครั้งชั่วคราวแต่มาประจำค่ะอาจารย์คะมันก็เลยเป็นเมื่อเหมือนกับว่าเสพติดอะค่ะมันอาจจะเสพติดทั้งในแง่ของนักการเมืองคนออกนโยบายด้วยเพราะมีความรู้สึกว่าพอทำไปเนี่ยมันได้คะแนนนิยมดี